สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่าน วันนี้มาพบกันในคลิปที่ 2 นะคะ วันนี้จะเป็นการแนะนำการสร้างข้อสอบ แล้วก็นำข้อสอบไปเก็บในระบบ LMS นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับข้อสอบกันก่อนนะคะ ว่ามีข้อสอบอยู่กี่ประเภทนะคะ ที่เราจะสร้างใน LMS ได้ ประเภทของข้อสอบนะคะ ข้อสอบที่เราสร้างเนี่ยมีอยู่ 2 ประเภทใหญ่ ๆ นะคะ อันแรกเป็นข้อสอบเดี่ยว ข้อสอบเดี่ยวก็คือมีคำถามเดียวแล้วก็จบในข้อนั้นนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นข้อสอบแบบ multiple choice ข้อสอบแบบถูกผิด ข้อสอบแบบเติมคำ ข้อสอบแบบจับคู่นะคะ อันนี้จะเป็นการสร้างแบบ IKEN แล้วก็แบบ Gift Format นะคะ คุณครูจะสร้างแบบไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็น IKEN ก็จะง่ายหน่อย เดี๋ยววันนี้อาจจะสอนแบบ IKEN ให้นะคะ คุณครูทุกคนทำได้แน่นอนนะคะ ไม่ยาก จะได้ไม่ท้อด้วย พอทำได้เราก็จะมีกำลังใจนะคะ แบบที่ 2 เป็นข้อสอบแบบกลุ่ม ข้อสอบแบบกลุ่มเป็นข้อสอบที่มีหลายข้อเชื่อมโยงกันเป็นประโยค เช่นข้อสอบเติมคำแต่งประโยคแล้วก็ให้เติมคำตอบนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นข้อสอบแบบ cloze แล้วก็ข้อสอบแบบอ่านจับใจความสำคัญนะคะ วิธีการนำเข้าเราจะนำเข้าแบบ cloze นะคะ ทีนี้มาดูสงสัยไหมเอ่ย ข้อสอบแบบ cloze เป็นข้อสอบแบบไหน อันนี้ไงข้อสอบแบบ cloze นะคะ ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าคุณครูสามารถศึกษาได้จากPowerPoint ตัวนี้นะคะครูปุ้ยทำไว้ให้ แล้วก็ครูไม้ส่งมาให้ก็เลยเอามาทำเป็น PowerPoint ให้ครูได้ศึกษานะคะ เดี๋ยวคุณครูสามารถศึกษาได้จากตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะสอนข้อสอบการนำเข้าข้อสอบแบบ IKEN นะคะ ข้อสอบแบบง่าย ๆนะคะ การนำข้อสอบเข้าแบบ IKEN การนำข้อสอบเข้าเนี่ยจะมีอยู่ 3 แบบ ก็คือแบบ IKEN แบบ cloze แล้วก็แบบ Gift Format นะคะ เดี๋ยววันนี้จะสอนแบบ IKEN ให้ มาดูวิธีการสร้างแบบ IKEN เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะสร้างเลยคุณครูงานทุกอย่างที่คุณครูสร้างข้อสอบนะคะ คุณครูต้องสร้างไว้ในโปรแกรม Notepad Notepad อยู่ที่ไหน Notepad ของคุณครูจะอยู่ที่ปุ่ม Start นะคะ แล้วก็เลือก Notepad เปิดขึ้นมาหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างข้อสอบเราจะต้องสร้างในนี้ คุณครูอาจจะเซฟมาเป็นไฟล์ Word นะคะ แล้วก็เอามา paste ใน Notepad ก็ได้ ถ้าไม่ทำในนี้เนี่ย เวลาเราสร้างข้อสอบ ข้อสอบจะบางทีฟอนต์อาจจะเพี้ยนหรืออาจจะข้อสอบอาจจะไม่มาอะไรเงี้ยนะคะ พอคุณครูสร้างใน Notepad เสร็จนะคะ ให้คุณครูเซฟไฟล์ คุณครูจำให้ได้นะคะ ว่าคุณครูเซฟไว้ที่ไหนนะคะ แต่เวลาตั้งชื่อไฟล์ตรงเนี้ย ตั้งชื่อให้เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ แต่ตั้งให้คุณครูเข้าใจว่าไฟล์นั้นคือไฟล์อะไรนะคะ ส่วนการ save as type ตรงนี้มันจะมีนามสกุลเป็น .txt อยู่แล้ว ไม่ต้องเลือก แต่ที่ encoding คุณครูต้องเลือก UTF-8 นะคะ ส่วนเหมือนของแอลเนี่ย ของแอลไม่ต้องเลือกตรงนี้ เพราะว่าเครื่องแอลเป็น Mac แล้วก็เครื่องมันจะเซฟให้อัตโนมัตินะคะ แต่ว่าเหมือนของคุณครูเนี่ย บางท่านถ้าไม่ได้ใช้ Mac ใช้ Windows คุณครูจะต้องเลือก encoding ตรงนี้เป็น UTF-8 ก่อนเซฟนะคะ ห้ามลืมนะคะ ลืมบอกไปเมื่อวานเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นการเซฟไฟล์ภาพเวลาเราตั้งชื่อเราจะต้องตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่งั้นรูปภาพของครูเนี่ยจะไม่ปรากฏออกมาในหน้าเพจ เครื่องมันจะฟ้องหาว่ารูปภาพนั้นอยู่ไหนนะคะ ฉะนั้นเวลาเราเซฟภาพจากในอินเทอร์เน็ตออกมาใช้เนี่ยคุณครูจะต้องตั้งชื่อไฟล์เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าเหมือนกับข้อสอบอันนี้คุณครูตั้งชื่อเป็นภาษาไทยได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะทีนี้มาดูวิธีการสร้างแบบ icon นะคะ อันนี้เป็นวิธีการสร้างแบบไอคอนง่ายๆเลย1โจทย์แล้วก็มีคำตอบที่เป็นคำตอบเดี่ยว วิธีการสร้างคุณครูไม่ต้องใส่เลขข้อนะคะ จะมีกี่ข้อก็ได้ แต่คุณครูไม่ต้องใส่เลขข้อเพราะเดี๋ยวเราจะสั่งให้โปรแกรมเนี่ยสลับข้อให้เรานะคะ พอเราใส่โจทย์ตรงนี้เสร็จ เราจะใส่ตัวเลือกแบบ A B C D ไม่เอากอไก่ขอไข่นะคะ ใส่ A B C D ตามหลังด้วยจุด แล้วก็เว้นวรรค1เคาะแล้วพิมพ์ตัวเลือกของเราลงไปนะคะ เวลาที่เราจะให้โปรแกรมตอบคำถามว่าตัวเลือกข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูก คุณครูจะต้องใส่ answer ข้างใต้นะคะ แล้วตามด้วยโคลอนไม่ต้องเว้นวรรคนะคะ answer ตามด้วยโคลอนเว้นวรรค1เคาะแล้วเติมคำตอบที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนั้นไว้นะคะ พอเราขึ้นข้อใหม่คุณครูก็เว้นก่อน1บรรทัด แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมเลยนะคะ คุณครูก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ จนเสร็จแล้วคุณครูก็เซฟตามแบบที่แอลสอนตะกี้นะคะ ก็คือเซฟ ในเดสก์ท็อปก็ได้นะคะ หรือตรงไหนก็ได้ แต่ตั้งชื่อไฟล์ภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้ไม่เป็นไร แต่อย่าลืมเลือก UTF-8 นะคะอ่ะทีนี้มาดูการสร้างข้อสอบเดี๋ยวทำให้ดูว่าสร้างยังไงเดี๋ยววิธีการสร้างแบบอื่นก็จะมีอยู่ใน PowerPoint อันนี้เดี๋ยวคุณครูค่อยไปศึกษาเอานะคะ วันนี้ทำแบบง่ายๆ คุณครูจะได้มีกำลังใจ เดี๋ยวขอออกไปก่อน อ่ะแอลมีข้อสอบอยู่แล้วในไฟล์ Word นะคะเนี่ยแอลเซฟเอาไว้แล้วทำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแอลจะเอาจากไฟล์เนี้ยไปวางใน Notepad ขอก๊อปนะคะ ลากเลยคุณครูลากไปเลย เนี่ย อ่ะสมมุติเอา5ข้อแล้วกันอ่ะ สมมติเอา5ข้อ โอเคครูก็ copy เลยค่ะ คัดลอก คัดลอกแล้วก็มาเปิด Notepad แล้วคุณครูก็ paste เลยค่ะ Paste นะคะ paste เลย เห็นไหมคะ อ่ะทีนี้เราเอาอะไรออกบ้าง เราเอาเลขข้อออก แล้วก็ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกเราไม่เอากอไก่ขอไข่ เราใส่ A แล้วก็จุด A ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ต้องเหมือนเขาเลยนะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่ A ตามด้วยจุด แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งเคาะ ต่อไป ข้อต่อไป เป็น B B ตามหลังด้วยจุด เว้นวรรคหนึ่งเคาะ C เว้นวรรคหนึ่งจุดตามเว้นวรรคหนึ่งเคาะ D ตามหลังด้วยจุดเว้นวรรคหนึ่งเคาะอ่ะก่อนคุณครูตอบ คำตอบที่ใช้ A N S W E R answer ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดตามหลังด้วยโคลอนนะคะ เว้นวรรคหนึ่งเคาะตอบอะไรเอ่ยข้อนี้ตอบข้อ D พอเป็นข้อใหม่คุณครูก็เว้นวรรคก่อนหนึ่งบรรทัดนะคะเนี่ยเว้นวรรคก่อนหนึ่งบรรทัด แล้วคุณครูก็ลบเลขข้อออก อุ้ยเกิด ลบเลขข้อออก ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ คุณครูก็ใส่ A B C นะคะ A dot เว้นวรรคหนึ่งเคาะ B จุดเว้นวรรคหนึ่งเคาะ C จุดเว้นวรรคหนึ่งเคาะ แล้วก็ D จุดแล้วก็เว้นวรรคหนึ่งเคาะ แล้วคุณครูก็ใส่ answer ครู copy มาได้เลยนะคะทำได้ copy ได้เลยตรงนี้ไม่มีปัญหา yes แต่คุณครูดูข้อสอบให้ดีนะคะ ว่าตอบอะไรนะคะ อันนี้ไม่ต้องเว้นนะคะ ติดอย่างนี้เลยนะ อันนี้ข้อนี้ตอบกอไก่อ่ะตอบ A โอเค สมมุติว่าทำเสร็จแล้วนะคะ เพราะอีกเยอะเลย สมมุติว่าทำเสร็จแล้วเราก็เซฟนะคะ ขั้นตอนการเซฟเราบอกแล้วว่าคุณครูต้องเซฟคุณครูไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟนะคะเซฟ มันก็จะมีให้เลือก จะมีให้เลือกว่าเซฟที่ไหน มองไม่เห็น โอเค ตั้งชื่อไฟล์ได้เลยค่ะตั้งชื่อไฟล์ว่า ระบบปฏิบัติการ2ตั้งชื่อไฟล์เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ ระบบปฏิบัติการ2แล้วกันเพราะเดี๋ยวไปซ้อนกับไฟล์นู้นนะคะโอเคระบบปฏิบัติการ2และคุณครูก็ เลือก UTF-8 เหมือนที่แอลบอกตะกี้นะคะ ของแอลไม่มีเพราะว่ามันเป็น Mac นะคะ คุณครูก็กดเซฟได้เลยนะ สมมุติว่าเซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่เซฟนะคะ เพราะว่ามีไฟล์อยู่แล้วนะคะ ไม่เซฟ คุณครูเซฟนะคะ หลังจากเซฟเสร็จแล้วทำอะไรต่อ เราจะสร้างข้อสอบ เราสร้างข้อสอบเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะเอาข้อสอบเข้าในระบบ LMS นะคะ เดี๋ยวขอปิด PowerPoint ก่อน โอเค เราก็ เปิดโปรแกรมขอแชร์กลับไปที่ นี่เว็บไซต์ โอเค คุณครูก็เข้าไปในเว็บไซต์ปกตินะคะ เข้าไปในเว็บไซต์ของโรงเรียนปกติเลย ล็อกอินเข้าด้วยรหัสของ EPS แล้วก็มาเลือกบริหารการเรียนรู้ แล้วเลือกเข้าสู่ระบบของ LMS นะคะ ตะกี้เราสร้างข้อสอบเสร็จแล้ว ทีนี้เราจะเอาข้อสอบเข้าไปในระบบนะคะ ตรงนี้คุณครูทำเป็นแล้วนะคะ คุณครูต้องเข้าสู่ระบบก่อนเนาะ เมื่อวานสอนให้แล้วเข้ายังไงA S S T 2โอเค เข้าสู่ระบบ อ่ะ ฟีเจอร์ เดี๋ยวขอเอาข้อสอบไปใส่ในป .4 นะคะ มันสมบูรณ์กว่าเมื่อวานป .6 ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่นั้นเองเนาะป .4 ยังไม่ได้เอาเข้าเลย อ่ะเปิดเข้าไปในเทคโนโลยีของป .4 สร้างไว้ตรงนี้แล้วเมื่อวานสร้างแล้วแต่บอกแล้วว่าเดี๋ยวยังไม่มีข้อสอบเลยตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ข้อสอบเลย วิธีการใส่ง่าย ๆเลยค่ะคุณครูหลังจากที่เราสร้างฟอร์มตรงนี้เสร็จนะคะ เห็นไหมเนี่ยเราสร้างฟอร์มเสร็จ เนี่ยนะคะ คุณครูจะเอาข้อสอบเข้า คุณครู ห้ามลืมอันดับแรกเลย คุณครูจะแก้ไขอะไรหน้านี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณครูต้องบอกโปรแกรมก่อนว่า ฉันจะแก้ไขหน้านี้ คุณครูก็เลือกตรงนี้ เริ่มการแก้ไข ถ้าคุณครูไม่เริ่มการแก้ไข คุณครูจะทำอะไรกับหน้านี้ไม่ได้ เครื่องจะไม่อนุญาตนะคะ คุณครูก็กดเริ่มการแก้ไขหน้านี้ อ่ะเรียบร้อยแล้วกลับมาที่กิจกรรมที่ 1 แบบทดสอบก่อนเรียน เพราะตะกี้เราสร้าง ข้อสอบเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาข้อสอบมาเก็บไว้ในคลังตรงนี้นะคะ วิธีการง่ายๆค่ะคุณครูกดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ กิจกรรมที่ 1 กดตรงนี้ นี่ เห็นไหมมันบอกว่ายังไม่มีคำถามในแบบทดสอบเลย โอเค เดี๋ยวฉันจะเอาเข้าแล้วนะ คุณครูเห็นฟันเฟืองไหมคะ วิธีการเอาข้อสอบเข้านะคะ เห็นฟันเฟืองตรงนี้คุณครูคลิกที่ฟันเฟืองตรงนี้นะคะ เลื่อนลงข้างล่างนะคะ ล่างสุดเลย ล่างสุดคุณครูจะเจอคำว่านำเข้า ฟันเฟืองแล้วก็กดนำเข้า คุณครูจำได้ไหมคะตะกี้เอาสร้างข้อสอบแบบไหน วิธีการสร้างจะไม่เหมือนกันนะคะตะกี้ที่เอาสร้างคือข้อสอบแบบ Icon นะคะ แต่ถ้าคุณครูสร้างแบบ GIF format คุณครูก็ต้องเอาเข้าแบบ GIF format หรือคุณครูจะสร้างแบบ close คุณครูก็ต้องเอาเข้าแบบ close แต่ตะกี้เอาสร้าง Icon เพราะฉะนั้นแอลจะเอาข้อสอบเข้าแบบ Icon นะคะ หลังจากนั้นทำอะไรต่อเลื่อนลงข้างล่างเครื่องบอกว่าคุณเอาไฟล์ข้อสอบมาใส่ที่นี่นะคะ คุณครูจะเลือก use file ก็ได้ choose file หรือคุณครูจะลากมาใส่ก็ได้ ของแอลถนัดแบบวิธีการลาก เพราะว่าง่ายนะคะเดี๋ยวสร้างไว้ตะกี้เซฟไว้บนเดสก์ท็อปด้วย เพราะฉะนั้นเอาลากมาใส่เลยนี่ไงอยู่นี่นามสกุล .txt นะคะ ลากจื๊บมาใส่ อ่ะมาแล้วขึ้นอย่างนี้ก็คือมาแล้วกดคำว่านำเข้า ลากขึ้นไปใหม่ เห็นไหมคะข้อสอบเข้ามาแล้ว แต่มันยังไม่เข้าไปในระบบนะคะคุณครูแค่เข้ามาในโปรแกรมของเราตรงนี้มันยังไม่เข้าไปในกล่องข้อสอบของเรานะคะ คุณครูต้องกดขั้นตอนต่อไป นี่ เห็นไหมคุณครูกดขั้นตอนต่อไปก็จะมีข้อสอบอยู่นับซิ10ข้อตะกี้ ของเก่าที่เราสร้างไว้10ข้อนะคะตะกี้ที่ทำให้ดูเป็นทดลองนะคะโอเคข้อสอบ10ข้อครบ คุณครูต้องเลือกบอกว่าฉันจะเอาทั้ง10ข้อหรือคุณครูจะเอากี่ข้อก็ได้จะเอา5ข้ออะไรเงี้ยนะคะคุณครูเลือกได้เลยเอาจะเอาทั้ง10ข้อเพราะฉะนั้นเอาเลือกตรงนี้เลยคลิกอ่ะ ถ้าคุณครูกด move to เลยไม่ได้ จะไปสเปะสปะมาก คุณครูสร้างกล่องให้เขาก่อนเนี่ย ตรงนี้นะคะ เลือกตรงนี้ ฉันจะเอาไปใส่ในข้อสอบก่อนเรียน กดตรงนี้นะคะ แล้วบอกเครื่องว่า move to ย้ายไปใส่ซิข้อสอบฉัน รอแป๊บหนึ่งโอเค คุณครูได้หน้านี้แล้วนะคะ คุณครูก็กลับไปเลย คุณครูกลับไปเลย กลับไปที่กล่องข้อสอบของคุณครูเลย เอ๊ะ เช็คซิว่าข้อสอบเข้าจริงๆหรอ เราไปดูที่ประเภท ที่ประเภท นี่ถ้าเครื่องฟ้องตรงนี้ว่ามีอยู่ 10 ข้อ แสดงว่าข้อสอบเข้ามาจริงๆค่ะนะคะทีนี้เราก็กลับไปที่แบบทดสอบก่อนเรียนของเรานะคะ ทีนี้เราจะเอาเข้าแล้วทำยังไง ไปที่แก้ไขข้อสอบเลยค่ะ คุณครูไปที่แก้ไขข้อสอบ เร็วไปไหมคะ คุณครูกดแก้ไขข้อสอบนะคะ เสร็จแล้วตะกี้ของแอลข้อละ1คะแนน เพราะฉะนั้นคะแนนเต็มตรงนี้ของแอลจะเป็น10คะแนนนะคะ บอกเครื่องว่าฉันจะสลับคำถาม ก็ติ๊กถูกที่สลับคำถาม ข้อสอบยังไม่เข้านะคะ คุณครูต้องเอาข้อสอบมาใส่ในแบบทดสอบตรงนี้ ที่เราสร้างตะกี้แค่เราเอาไปลงในกล่องที่เป็น question bank ก็คือเป็นธนาคารข้อสอบนะคะ คุณครูแค่เอาไปใส่ในธนาคาร แต่คุณครูยังไม่เอามาใส่ในแบบทดสอบตรงนี้ ตะกี้ใส่ยังไง คุณครูมาดูที่คำสั่งเพิ่ม คลิกที่คำสั่งเพิ่มแล้วเลือกจากธนาคาร เพราะตะกี้เราเอาเข้าธนาคาร แต่เรายังไม่เอามาใส่ตรงนี้ เราก็เลือกจากธนาคารข้อสอบ แล้วคุณครูติ๊กถูกเลย ฉันจะเอา10ข้อ เพราะฉันสร้างไว้10ข้อใช่ไหม แล้วคุณครูก็เลือกเลยค่ะ เพิ่มคำถามที่เลือกในแบบทดสอบ10ข้อเรียบร้อยแล้ว กลับไปดูซิว่ามีจริงๆแล้วยัง กลับไปที่กิจกรรมที่1นี่ไง มีแล้ว อยากเล่นดูอะว่ามีจริงๆไหม แสดงคำถามเดี๋ยวนี้ นี่ไงขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้ว เดี๋ยวลองเล่นดูนะคะ นี่ส่วนประกอบของระบบปฏิบัติการ Windows มี Desktop มี Taskbar next โปรแกรมเจ้าจะบอกเราว่าเนี่ยฉันทำแล้วนะ ข้อนี้โต๊ะทำงานเราเรียก Desktop next อะไรอย่างเงี้ยนะคะข้อไหนผิด ข้อไหนผิด เป็นที่อยู่ของ Taskbar ข้อใดผิด Taskbar เป็นที่พักสำหรับโปรแกรมที่ถูกยุบลงมา ใช่ แถบที่อยู่ด้านล่างของโปรแกรม Windows ใช่ เป็นที่อยู่ของปุ่ม Start ใช่ ไม่ใช่แน่อันนี้ next ทีนี้สมมุติเรากดมั่วๆไป กดมั่วๆไปให้มันเสร็จเนาะ จะดูซิว่าเครื่องประมวลผลให้เรายังไง next ไป ลองเล่นดูก่อน ลองดู กดมั่วๆเลย Start ไม่ใช่หน้าที่ ข้อใดผิด ข้อใดผิดอ่ะอันนี้ไม่ใช่จำได้ อันนี้ Windows Next ครบแล้วยัง10ข้อ โอเคทำครบแล้วเครื่องก็จะตอบเราว่าตอบหมดแล้ว อ่ะส่งคำตอบส่งคำตอบยืนยันว่าส่งคำตอบ เครื่องก็จะประมวลผลให้เราเลยว่าเราทำถูกกี่ข้อข้อไหนถูกข้อไหนผิดนะคะเห็นไหมคะ นี่ก็คือเราทำข้อสอบอันนี้เป็นทดลองนะคะเป็นทดลอง แล้วถ้าเกิดว่าเรามีรูปภาพเราจะใส่รูปภาพได้ยังไงเห็นไหมคะตรงนี้ไม่มีรูปภาพเลยถ้าเกิดคุณครูจะใส่รูปภาพคุณครูต้องมาแก้ทีละข้อนะคะเวลาแก้ทีละข้อคุณครูเห็นรูปฟันเฟืองตรงนี้ไหมคะสมมุติว่าคุณครูจะใส่รูปภาพอ่ะเอาอันนี้ละกัน เนี่ยข้อใดมีความหมายเสมือนกับโต๊ะทำงานอ่ะคุณครูก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ edit question คุณครูกดเข้าไปเลย คุณครูก็มาแก้ข้อนี้อย่างเดียวนะคะคุณครูจะใส่ข้อไหนคุณครูก็มาแก้ข้อนั้นนะคะคุณครูก็เอารูปมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะเนี่ยหรือว่าจะไปตรงนี้ก็ได้เมื่อวานลืมสอนไปเมื่อวานเอารูปภาพมาใส่โดยใช้วิธีนี้ก็ได้แต่ว่าซับซ้อนหลายแบบนิดนึงอ่ะเนี่ยต้องไปหลายชั้นไงคะ ถ้าเกิดเราลากมาใส่ก็คือมันจบเลยเนาะอันนี้ก็ได้เหมือนกันใช้วิธีนี้ก็ได้เหมือนกันก็เลือกไฟล์ ก็รูปภาพอ่ะสมมุติสักภาพหนึ่งเอาอะไรดีเอ่ยอ่ะเอารูปนี้ละกันแล้วก็กด Open ออกมาเห็นไหมคะจะตั้งชื่อเป็นไฟล์ภาษาอังกฤษหมดเลยถ้าเกิดว่าเราโหลดภาพออกมาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยนะภาพจะไม่แสดงให้นะคะยกเว้นไฟล์ข้อสอบของเราอย่างเดียวที่ตั้งเป็นภาษาไทยได้นะคะก็เปิดแล้วก็อัปโหลดไฟล์ นี่ไงมาแล้วอุ้ยใหญ่เกินติ๊กตรงนี้ก่อนอ่ะ ใหญ่เกินปรับให้เหลือสัก100 แล้วก็ save image สมมติใส่รูปเรียบร้อยแล้วข้ออื่นจะใส่อันนี้เป็นคำตอบเป็นตัวเลือกนะคะต่อไปเป็นตัวเลือกที่ตอบหนึ่งเนี่ยแสดงว่า เนี่ยเป็นคำตอบที่เป็นเฉลยเนี่ยก็จะมีอยู่นี่นี่เฉลยอยู่นี่ ต่อไปก็กด save เรียบร้อย นี่ไงมาแล้วนะคะ คุณครูก็กดต่อเลยบันทึกการเปลี่ยนแปลง เรียบร้อยเห็นไหมคะมีรูปภาพเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ก็คือการสร้างข้อสอบการนำข้อสอบเข้าแบบไอเคนนะคะ กลับไปที่คลังข้อสอบเราซิกิจกรรมตรงนี้แล้วถ้าเราอยากเปิดข้อสอบให้เด็กทำแล้วกำหนดเวลาเราจะทำยังไงนะคะคุณครูเลือกที่นี่เลยค่ะ ที่ฟันเฟืองนี่แหละ การตั้งค่า การตั้งค่ากำหนดเวลาได้นะคะมาที่กำหนดเวลาเราจะเปิดข้อสอบในวันที่6ไหม เรากดสมมุตินะคะสมมุติเราจะเปิดข้อสอบในวันที่6เมษายนแล้ววันสุดท้ายที่เราให้เด็กทำล่ะสมมุติเอาสิ้นสุดวันสุดท้ายเปิดข้อสอบสิ้นสุดวันสุดท้ายให้เด็กทำ1อาทิตย์6แล้วก็12จบวันที่12เด็กจะทำไม่ได้ละสิ้นสุดกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยครูก็ตั้งค่าได้ตรงนี้นะคะ23 นาฬิกาอะไรเงี้ยให้เวลาทำกี่นาทีครูก็ใส่เลขได้แต่ครูต้องเปิดการใช้งานก่อนนะคะถ้าครูไม่เปิดการใช้งานคุณครูจะทำไม่ได้สมมุติให้ทำ30 นาทีมันก็จะบอกเป็นนาที30 นาที เนี่ย มีอะไรอีกคะแนนที่ได้ เกรดผ่านคุณครูจะให้ผ่านกี่ข้อเหมือน10ข้อให้ผ่าน7ข้ออย่างเงี้ย นะเกรดที่ผ่านให้ผ่าน7ข้อจำนวนครั้งที่ตอบจำนวนครั้งที่ให้ตอบหรือว่าให้ผ่าน10ข้อเลยก็ได้จำนวนครั้งที่ให้ตอบก็ไม่จำกัดเขาจะตอบกี่ครั้งก็ได้นะคะ ต่อไป ตรงไหนอีกที่เรายังเลือกได้ อันนี้เราเลือกแล้วนะคะเมื่อวานเนาะถ้าเกิดขึ้นอย่างนี้ก็คือเราเลือกแล้ว ตอบบันทึก การเปลี่ยนแปลง โอเคเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ถ้าเป็นนักเรียนถ้าเกิดเป็นนักเรียนนักเรียนจะเปิดยังไงนักเรียนก็กดตรงนี้ นี่ เขาก็แจ้งไว้เนี่ยแล้วก็แสดงตัวอย่างคำถามแล้วก็ทำปกติเลยนะคะเหมือนที่เราทำตะกี้เนี่ยนักเรียนก็จะแสดงข้อมูลไว้ตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวกลับไปที่กล่องข้อสอบใหม่ อันนี้ก็คือเป็นการนำเข้าข้อสอบสร้างข้อสอบและนำเข้าข้อสอบแบบไอเคนนะคะส่วนวิธีอื่นเหมือนกับ Gift Format หรือว่า Close คุณครูก็ศึกษาได้จาก PowerPoint นะคะอันนั้นคือวิธีการสร้างข้อสอบแต่ถ้าเป็นวิธีการเอานำเข้าก็คือนำเข้าแบบตะกี้นะคะง่ายๆคุณครูพอจะจำได้ไหมคะถ้าจำไม่ได้ ก็ย้อนวิดีโอกลับไปดูได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดนึงสมมุติว่ากิจกรรมตรงนี้คุณครูสร้างเสร็จแล้วคุณครูว่าเอ๊ะฉันน่าจะให้เด็กดูวิดีโอก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วสร้างผิดมาแล้วอ่ะมันเรียงอย่างนี้มาแล้วอ่ะเราจะเลื่อนได้ไหมเราเลื่อนได้นะคะคุณครูเอาเมาส์มาคลิกที่นี่นะคะเนี่ยรูปสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยเนี่ย กากบาทตรงนี้นะคะคุณลากขึ้นไปเลยเนี่ยลากได้มันเลื่อนได้เห็นไหม นี่เห็นไหมเลื่อนได้นะคะแก้ไขได้แก้ไขไปไอ้ที่เราสร้างไว้แล้วเนี่ยเราแก้ไขได้หมดเลยนะคะไม่มีปัญหาเลยสร้างเสร็จแก้ไขได้หมดนะคะ อ่ะ ลืมบอกเมื่อวานเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงเรื่องของวิดีโอตรงนี้ไปศึกษามาแล้วพอดีทดลองทำแค่ครั้งเดียวก็เลยจำไม่ค่อยได้เมื่อวานก็เลยไปศึกษามาใหม่นะคะวิธีการเอาวิดีโอเข้านะคะถ้าเกิดว่ากดตรงนี้ก็คือมันแสดงอยู่แล้วแต่ถ้าอยากให้มันมาโผล่ตรงนี้วิดีโอของเรามาโผล่ตรงนี้ทำยังไงแล้วเข้าไปที่แก้ไข ตั้งค่า อ่ะตั้งค่า เราต้องเอา URL นะคะ URL ที่เรา copy อ่ะเอามา paste ตรงนี้นะคะ paste ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย วิธีการถ้าอยากให้วิดีโอมาแสดงข้างล่างนะคะคุณครูต้องเลือกวิดีโอตรงนี้ค่ะเลือกวิดีโอตรงนี้ แล้วก็เอา URL มา paste ตรงนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง install แล้วก็กด save เดี๋ยวก่อนจัดวิดีโอให้อยู่ center นิดนึง ทำได้ไม่เอ่ยไม่มีอ่ะโอเคถูกนั้นนะ อ่ะกด save เห็นไหมคะวิดีโอก็จะออกมาละแค่นี้เอง เนาะ โอเคหวังว่าคุณครูน่าจะทำได้นะคะถ้าทำไม่ได้ก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพร้อมให้คำแนะนำนะคะเดี๋ยววันนี้จบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ